นะครับผมสวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกม inuyasha awakening นะครับผมก็จะเป็นเกม แนวตะลุยด่านนะครับผม side scroll นะครับผมแนวตะลุยด่านนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมข้างในเลยนะครับ นี่นะครับผมนี่ก็คือตัวเกมข้างในนะครับ ตัวเกมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันนะครับ อย่างแรกนะผมนี่ก็คือตัวละครทั้งหมดในเกมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลย นะครับผมตัวละครก็ยังไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มัน เพิ่งเปิดอ่ะมันเพิ่งเปิดให้บริการนะครับตัวละครก็มีแค่นี้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในการ์ตูนเรื่องนี้ ที่เป็นอนิเมะอ่ะแต่ ตัวละครมันมีกี่ตัวนะครับผม แต่ว่าที่สังเกตเห็นพระเอกจะมีอยู่สองร่างใช่ไหมครับ นี่ผมน่าจะมีร่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ร่างที่ผมมีนะผมหรือว่าร่างตัวแรกที่เขาให้เรานั่นแหละนะครับ ประมาณนี้นะผม ส่วนระบบการตั้งค่าเกมนี้นะครับ เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเรามาดูระบบการตั้งค่านะครับ เราอันนี้ก็คือระบบการตั้งค่านะครับผม เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับผม น่าจะไม่มีปรับภาษานะครับ น่าจะไม่มีภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งเรากดออกดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็จับมือเดียวอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะ กดได้ลำบากหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรากดออกเลย แล้วก็ต่อมาก็คือระบบกาชาปองนะครับนี่ก็คือกาชาปองของเกมนะครับ ซึ่ง ก็ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันนะผมสังเกตเห็นว่ามันมีฟรีอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับผมดูว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ ได้เป็นของรางวัลนะครับได้เป็นชิ้นส่วนนะครับ เราก็สามารถกดดูได้นะผมว่า เราจะได้ตัวอะไรบ้างนะผมนี่ก็คือ ตัวละครที่จะมีให้นะครับ ซึ่งมันมีให้แค่ระดับ R นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องหวัง SSR นะมันไม่มีนะครับผม แต่ว่าส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งอันนี้จะมี SSR ด้วยนะครับ ก็ อันฝั่งนี้ผมมีอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดอีกนะครับ ดูนะผมว่าเราจะได้ตัวอะไร ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ มันเกียร์นะครับผม เดี๋ยว ต่อมาเรามาดูกระเป๋านะครับผม กระเป๋าก็ยังไม่มีอะไรนะผมเพราะผมเพิ่งเล่นได้ น่าจะไม่ถึง1วันเลยนะครับผมเพิ่งโหลดมาเลยนะครับ ระบบต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับผมพวกแรงพวกอะไรนะครับ ผม อันนี้ก็คือ ของรางวัลรายวันนะครับ ผม เนี่ยเราเล่นไปเรื่อยเราก็จะได้นะครับ พวกอีเวนต์ต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดู ระบบการเล่นของเกมดีกว่านะครับเพราะว่าหน้านี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับเพราะว่า เกมนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะผมก็เป็นเกม side scroll ตะลุยด่านนะครับผมเปิดกาชาสร้างทีมนะครับ ก็ที่แต่ว่าที่มันสนุกก็คือมันจะเป็นรูปแบบของอนิเมะนะครับ ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้ก็ สนุกนะสมัยก่อนนะครับผม มันเป็นการ์ตูนเก่าแล้วแหละนะครับผมถ้าใครยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูนะครับผมมันก็ถือว่าสนุกนะการ์ตูนเรื่องนี้ พระเอกเป็น หมาจิ้งจอกใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูระบบการเล่นของเกมดีกว่านะครับ นี่ก็คือข้างในนะครับผมมันจะมีทั้งหมด19ด่านนะครับผม19ด่านนะครับ แต่ แล้วพอเราคลิกเข้าไปมันก็จะมีด่านย่อยอีกนะครับซึ่งแต่ละด่านจะไม่เท่ากันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดู อันนี้ผมเล่นถึงด่าน4ด่าน2-4นะครับผม นี่ก็คือตัวละครที่ผมมีนะครับผมก็จะมีพระเอกใช่ไหมแล้วก็น่าจะนางเอกนะตัวเนี้ย เกมนี้ก็สามารถกด auto ได้นะครับ กด auto ได้นะครับ เนี่ยก็มีเนื้อเรื่องนะผมเดี๋ยวเรากดข้ามเลยนะครับ อันนี้ผม เปิด auto ไว้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยผมนี่ครับผม นี่นะครับผมนี่ก็คือระบบการเล่นนะภาพอะไรก็สวยงามนะครับ เป็น 2D ใช่ไหม 2D 3D อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแบบ auto ก็สามารถกดตรงฟันเฟืองนะผมที่มันหมุนอยู่เห็นไหมครับกดไหม กดมันก็จะหยุดนะครับ ถ้าเรากดอีกครั้ง ก็จะ auto นะครับ ประมาณนี้นะผมนี่ก็คือระบบการเล่นของเกมนะครับ นี่ ชนะแล้วนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเล่นมาผมรู้สึกเหมือนว่าเกมนี้มันยังไม่เสร็จนะครับผมแบบ มันยังแบบ พัฒนาอยู่นะครับเพราะว่า ระบบต่างๆอะไรมันดูแบบ อะไรมันมีบั๊กด้วยนะครับผมบางครั้งนะ ตั้งแต่ผมลองเล่นมาอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่เครื่องหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะผมใครชอบ แนวนี้นะผมก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะผมความจำประมาณ600นะ600ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ความจำไม่ได้เยอะนะครับถ้าใครชอบก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ อันนี้ผมก็เข้ามาทำคลิปอะไรอย่างนี้ให้ เพื่อนๆได้ตัดสินใจนะครับผมเผื่อใครอยากจะโหลดไง นะครับ นี่นะครับผม ก็ถือว่าภาพสวยดีนะครับผมสำหรับเกม ครับผม สำหรับเกมมือถือนะครับ นี่ผมเห็นไหมครับผมสนุกนะครับถ้าใครชอบดูการ์ตูนและเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้ยิ่งน่าจะสนุกนะครับผมแต่ส่วนผมดูนะครับผมแต่ ดูไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะไม่ได้รู้เนื้อเรื่องนะผมตัวละครก็ จำชื่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็แต่สำหรับผมก็ถือว่าสนุกอยู่นะครับ อันนี้ครับผมเรากดออโต้นะครับ ผม จะมีทั้งหมด19ด่านนะแล้วด่านย่อยนี่ อันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณ6ด่าน7ด่านเลยนะครับรวมๆน่าจะหลายด่านอยู่นะครับ นี่นะครับผม ก็ชนะแล้วครับผม ประมาณนี้นะผมสำหรับเกมนี้นะครับก็นี่เราได้ของรางวัลด้วยนะครับ ได้ของรางวัลเดี๋ยวต่อไปเราไป ลองเปิดกาชา นะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมกดยังไม่หมดนะผมเดี๋ยวเราก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวเราไปกดให้มันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกดกาชาที่เหลือให้หมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่อันนะผมจำไม่ได้ อันนี้มีอยู่4อันนะครับเดี๋ยวเราไปกดเลยครับ แต่ว่ากาชานี่เสียดายนะครับผมที่มันไม่สามารถข้ามได้นะครับ เดี๋ยวเรากดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ตัวละครไหม ผมกดมาจนจะหมดแล้วนะครับผมไม่เห็นจะได้ตัวละครเลยนะครับ ผมว่าเกมนี้ก็เกียร์อยู่นะ สำหรับ ส่วนใหญ่เกมกาชามันก็เกียร์หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเหลืออันเดียวนะผมก็คืออันนี้จะได้ SSR นะครับผมจะลุ้น SSR นะครับ เราได้อะไรได้ R นะครับผมได้ตัวละครตัวเดียวนะครับ ก็หมดแล้วนะครับผมเกมนี้ผมไม่ได้เติมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม inuyasha Awakening นะครับผมก็เป็นเกมมือถือที่เพิ่งเปิดใหม่นะผมใครสนใจก็ ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับผมลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับความจำก็ประมาณ600แหละนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับผมแต่ว่าถ้าใครชอบช่องนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปเราก็จะมาเก็บทุกวันนะครับผมประมาณ3 โมงนะผม3 โมงเช้านะครับก็จะมาเก็บทุกๆวันนะครับ ก็เราก็จะเอาเกมแบบนี้แหละมารีวิวนะครับผมถ้า ผิดพลาดตรงไหนนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปนี้ ขอบคุณครับ